อันนี้เป็นสมุดการบ้าน ทำอะไรมั่ง ไหนอธิบายให้มีฟังหน่อย
สมุดปลาสวยงาม
อ่า หนูทำให้ดูหน่อยดิมีอะไรมั่งข้างใน
เปิดเลยมะ
อ่ะ
บอกว่าอย่าเห็นหน้านะ
เอาน่ะ
บอกว่าอย่าเห็นนะ
อ่ะ อ่ะเร็วๆอ่ะโอเค มาจะเก็บไว้ หนูจะได้เห็นตอนโต
บอกตอนแรกบอกอย่าลง
มาถ่ายอยู่
ติ๊กต็อก พอจะบอกอย่าเห็นหน้า
ก็เดี๋ยวหนูจะได้เก็บไว้อ่ะอ่ะมามามาหนูอธิบายให้มีฟังหน่อย
บอกจะเก็บ ไม่ต้องเห็นหน้าสิ
ไม่เอาสิ
แค่เห็นกระดาษพอก็มา
อ้าวเร็วดิ อ่ะหนูอธิบายให้ฟังหน่อยเออเนี่ย
หน้าแรกสารบัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่โอเค อ่ะ อ่ะเริ่มเริ่ม
หน้าแรกสารบัญ
โอเค หน้าแรกอยู่ตรงไหน โอ้ สวยมาก หน้าแรก อันนี้หนูทำเองป่ะคะ อ่า หน้าแรกแล้วไงต่อ ไหนหนูหมุนดีๆ หมุนแบบนี้ เออ อ่ะ โอเค อ่ะ เปิดให้มิดูหน่อยดิ
หน้าสองคือความหมายและประโยชน์ของปลาสวยงาม
อ่า พูดช้าๆ พูดชัดๆ อ่ะ โอ้ สวยมากเลยอ่ะ คือมิไม่ได้ดูเนื้อหานะ มิดูรูปแบบสมุดพกพา
สี่คือประเภทของปลา
ว้าว เอาไว้ไหนดูดิ นี่คือประเภทของปลา อ๋อ มีปลาอะไรมั่งที่หนูหนูวาดไว้
อันนี้ก็กลายเป็น เป็นแบ่ง แบ่งโดยยึดถิ่นกำเนิด
อ๋อ
แบ่งโดยยึดถิ่นที่อยู่อาศัย แบ่งโดยยึดการผสมพันธุ์ แบ่งโดยยึดอาหารการกิน
อ๋อ อ๋อ พันธุ์ปลาต่างๆใช่ไหม ไหนมาดูซิ แล้วอันนี้หนูทำจากอะไรคะลูก
กระดาษ เอ สี่
กระดาษ เอ สี่ แล้วก็มาพับ ไหนหนูกางออกมาเป็น เอ สี่ ให้มามิดูหน่อยได้ไหม หนูก็มาตรงนี้ดิ อ่ะ อ้าว พอกางออกมาแล้วเป็นแบบนี้
อย่ารำคาญ
อ่า กางออกมาแล้วนี่คือเป็นแบบนี้ เอ สี่ อ่ะ หนูพับให้มีดูหน่อย อ่ะ พับยังไง อ๋อ อ๋อ แล้วก็เป็นสมุดแบบนี้ สมุดพกพา อันนี้หนูเรียนมาจากตรงไหนคะ อาจารย์สอนหรือว่าหนูไปหา
อาจารย์สอนแล้วก็ไปหา
อ๋อ ไปค้นคว้าเอง อ๋อ ทั้งหมดได้กี่หน้าคะเนี่ย แปดหน้า กระดาษ เอ สี่ แปดหน้า แล้วสมุดเล่มนี้จะเรียกว่าขนาดอะไรคะลูก ไม่รู้เหรอ อ๋อ สวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นงานอะไรคะลูก วิชาอะไรคะ วิชาการงานอาชีพ อืม เก่งมากเลยเนาะ เก่งจริงๆเลย โตมาลูกหม่ามี้ไป ทำพันปลาขายได้เลยนะเนี่ย จบหลักสูตรแล้วนะเนี่ย ไหนมาดูหน้าหน่อยสิ โอ้ย หน้าใหญ่เบ้อเริ่มเลยดูดิ โอ้โห โอ้โห ใหญ่มาก